พระคุณมารดาบิดา ในทัศนะคนรุ่นใหม่ มารดาบิดาเป็นบุคคลที่รู้จักกันทั่วโลก คนเราเกิดมาเห็นโลกอันกว้างใหญ่นี้ได้ เพราะมารดาบิดาเป็นผู้ให้กำเนิด เป็นผู้ให้อวัยวะทุกส่วนของร่างกายแก่ลูก ซ้ำมารดาบิดายังบำเพ็ญตนเป็นยอดนักบุญสำหรับชีวิตของลูกอีกด้วย เป็นผู้เสียสละความสุขของตนเองทุกๆอย่าง เฝ้าทนุถนอมเอาใจใส่ดูแลทุกเวลา ทำทุกอย่างเพื่อความผาสุกของลูก ลูกต้องการปรารถนาสิ่งใด อันเป็นสิ่งที่ไม่เหลือวิสัย ก็พยายามจัดหาให้ทุกอย่าง เป็นผู้ใกล้ชิดลูกยิ่งกว่าใครๆ ทุกคนจึงรู้จักมารดาบิดาดี ลูกส่วนมากหารู้จักและซึ้งถึงพระคุณของผู้เป็นมารดาบิดาไม่ คงรู้จักแต่เพียงว่า ชายผู้ให้กำเนิดแก่ตนเรียกว่าบิดา หญิงผู้ให้กำเนิดแก่ตนเรียกว่ามารดาเท่านั้นแท้จริงแล้วท่านผู้ให้กำเนิดทั้งสองนั้น เป็นผู้มีพระคุณมากมาย สุดที่ลูกผู้กตัญญูรู้คุณจะทดแทนพระคุณให้สิ้นสุดได้ เพราะเหตุนี้เอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นนาถะของโลก ทรงซึ้งถึงพระคุณของผู้เป็นมารดาบิดาผู้อนุเคราะห์บุตรว่า เป็นพระพรหม เป็นบุรพเทวดา เป็นบุรพาจารย์เป็นอาหุเนยบุคคลของบุตรดังนี้ มารดาบิดาเป็นผู้ที่มั่นคงในพรหมวิหารธรรม โดยไม่ยอมทิ้งเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาในลูกของตน ย่อมมีเมตตารักใคร่ในลูก ปรารถนาจะเห็นลูกของตนปราศจากโรคภัยเบียดเบียน มีความสุข ร่าเริง แจ่มใส มีกรุณาสงสารเมื่อลูกของตนต้องประสบความทุกข์ คิดแต่จะช่วยให้รอดพ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อน มีความสุขความเจริญ เมื่อเห็นว่าลูกของตนมีความสุข สามารถเลี้ยงและปกครองตนเองและครอบครัวให้มีความสุขได้ ก็พลอยมีมุทิตายินดีด้วย ไม่อิจฉาริษยาในความสุขของลูก เมื่อเห็นลูกต้องประสบทุกข์เดือดร้อนก็ไม่ซ้ำเติม วางจิตมัธยัสถ์เป็นกลางเสมอ มารดาบิดาจึงเป็นดุจท้าวมหาพรหมที่ไม่เคยละภาวนาสี่ในหมู่สัตว์ จึงได้รับนามบัญญัติว่าเป็นพระพรหมของลูก มารดาบิดาเป็นผู้พิทักษ์รักษาลูกก่อนเทวดาทั้งปวง นับตั้งแต่ลูกอยู่ในครรภ์ เมื่อลูกเกิดมาแล้วก็เอาใจใส่ดูแล แม้บางคราวลูกทุบตีตัวตนเพราะไม่รู้เดียงสา แทนที่มารดาบิดาจะเกลียดและโกรธกลับยกโทษให้ และยังเพิ่มความรักใคร่ในลูกของตนเสียอีก ไม่คำนึงถึงความผิดใดๆของลูกทั้งสิ้น บางครั้งลูกทำผิดมารดาบิดาก็ดุด่าว่ากล่าวหรือลงโทษแต่ด้วยใจจริงแล้วไม่ปรารถนาจะให้ลูกของตนเดือดร้อนทำไปด้วยความรักความหวังดีปรารถนาให้ลูกของตนมีความสุขความเจริญ มารดาบิดาจึงได้ชื่อว่าเป็นเทวดา คือผู้ประเสริฐสุดสำหรับลูกท่านไม่พยายามที่จะทำความชั่วให้ปรากฏแก่ลูกเกรงลูกจะถือเอาแนวปฏิบัติสร้างตนในทางที่ผิด เมื่อลูกรู้จักคุณแล้วทำปฏิการะตอบแทน จึงเป็นบุญคุณเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ เพราะเหตุที่ท่านทั้งสองบำเพ็ญตนเหมือนพระวิสุทธิเทพผู้ประเสริฐ ซึ่งท่านไม่ปรารภถึงความผิดใดๆที่พวกคนพาลก่อขึ้น มุ่งแต่ให้พวกเขามีความสุขความเจริญฝ่ายเดียว คุณความดีของมารดาบิดาข้อนี้เองท่านจึงได้นามว่าบุรพเทวดาของลูกมารดาบิดาเป็นทั้งครูอาจารย์ก่อนกว่าครูอาจารย์อื่นๆเป็นผู้แนะนำอบรมสั่งสอนให้ลูกรู้จักกินนอน พูดทำรู้จักดีชั่วควรไม่ควร เป็นทั้งครูผู้สอนและผู้ฝึกหัดให้ทุกอย่าง ท่านจึงสงเคราะห์มารดาบิดาว่าเป็นบุรพทิศในทิศหก คุณความดีข้อนี้เองท่านจึงได้นามว่าบุรพาจารย์ของลูก มารดาบิดาเป็นผู้มีพระคุณหลายประการดังกล่าวมาแล้ว เป็นทั้งผู้ให้กำเนิด เป็นทั้งผู้เลี้ยงดูให้อุปการะและสั่งสอน จนเป็นผู้สมควรอย่างยิ่งที่ลูกผู้กตัญญูรู้คุณ จะพึงนำสักการะ มีอาหารและผ้าผ่อนท่อนสบายเป็นต้น มาบูชาเป็นการตอบแทนพระคุณท่านเพราะเมื่อสักการะบูชาท่านแล้ว ย่อมได้ผลานิสงส์มากเหมือนได้สักการะบูชาแด่พระอรหันต์ขีณาสพ ท่านจึงได้นามว่าเป็นอาหุเนยยะบุคคลของลูก มารดาบิดาเป็นทั้งผู้สร้างและผู้อุปถัมภ์ เป็นผู้ให้กำเนิดแก่ลูกแล้ว ก็ยังต้องรับภาระเป็นผู้อนุเคราะห์เลี้ยงดูอีกไม่ทอดทิ้ง พยายามที่จะเสกสรรปั้นแต่งลูกของตนให้เป็นคนดี เพราะเหตุนี้เองพระมหามุนีศาสดาจารย์ จึงตรัสแก่คฤหบดีบุตรชื่อสิคาลกะว่า ดูก่อนคฤหบดีบุตร มารดาบิดาพึงอนุเคราะห์บุตรของตนโดยสถานห้าคือ หนึ่ง ป้องกันบุตรธิดามิให้ทำความชั่ว สอง ส่งเสริมให้ตั้งมั่นอยู่ในความดี สาม ให้ศึกษาศิลปวิทยา สี่ หาคู่ครองที่สมควรให้ ห้า มอบทรัพย์ให้ในสมัย เพราะมารดาบิดามีพระคุณอันใหญ่หลวงดังกล่าวมานี้ ผู้เป็นลูกจึงต้องคำนึงระลึกถึงเสมอ และหาทางตอบแทนพระคุณ แม้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงสนองพระคุณของพระชนนีเพื่อชดใช้ค่าข้าวป้อนและค่าน้ำนม โดยเสด็จไปจำพรรษาณดาวดึงส์พิภพ แล้วทรงแสดงพระอภิธรรมโปรด จึงเป็นเนติแบบอย่างอันดีสำหรับพุทธบริษัทผู้เคารพนับถือในพระองค์ จึงพึงปฏิบัติตาม ถ้าหวังจะบำเพ็ญตนเป็นลูกที่ดี จึงเป็นการสมควรแล้วที่จะหาทางสนองพระคุณท่านตามฐานะและโอกาส ด้วยการเลี้ยงดูท่านให้ได้รับความสุข เป็นการแสดงกตัญญูกตเวทิตาธรรมต่อท่านผู้ดำรงอยู่ในฐานะบุพการี ผู้ทำอุปการะให้แก่ตนก่อน ข้อนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสแก่คฤหบดีบุตรชื่อสิคาลกะว่า ดูก่อนคฤหบดีบุตร เมื่อมารดาบิดาได้อนุเคราะห์บุตรธิดาโดยสถานห้าแล้ว บุตรธิดาพึงปฏิการะตอบแทนโดยสถานห้าเช่นเดียวกัน คือ หนึ่ง ท่านเลี้ยงมาแล้วให้เลี้ยงท่านตอบ สอง ช่วยทำกิจของท่านไม่ดูดาย สาม ดำรงวงศกุลไม่ให้เสื่อม สี่ ประพฤติตนให้เป็นคนควรแก่ได้รับมรดก ห้า เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ทำบุญอุทิศให้แก่ท่าน ทั้งห้าสถานนี้ สถานต้นเป็นข้อที่ผู้เป็นลูกควรกระทำ เพราะเราเจริญเติบโตได้ก็อาศัยที่ท่านมีเมตตาจิตให้การเลี้ยงดู เมื่อท่านแก่เฒ่าลงจึงเป็นหน้าที่ที่ลูกจะพึงเลี้ยงดูท่านเป็นการตอบแทน เป็นการชดใช้หรือการทดแทนพระคุณท่านที่ทำไว้ก่อน มีภาษิตบทหนึ่งสำหรับเตือนใจผู้เป็นลูกให้ทดแทนพระคุณท่านด้วยการเลี้ยงดูว่า อันทิศเบื้องหน้า บิดามารดาพึ่งอาศัย อย่าได้ดูถูกหมั่นปลูกอาลัย หมั่นเลี้ยงท่านไปตราบม้วยชีวา การเลี้ยงท่านนั้น ท่านแสดงไว้สองประการคือ หนึ่ง การเลี้ยงภายนอกได้แก่ การอุปถากอย่างต่ำ สอง การเลี้ยงภายในได้แก่การอุปถากอย่างสูง การเลี้ยงภายนอกนั้นได้แก่การจัดหาข้าวปลาอาหารและผ้าผ่อนท่อนสบายให้แก่ท่าน เป็นการเลี้ยงและให้ความสุขทางกายแก่ท่าน อันนับว่าเป็นอามิสบูชา เป็นส่วนการอุปถากอย่างต่ำ ส่วนการเลี้ยงดูภายในนั้น ได้แก่การเลี้ยงดูน้ำใจท่าน โดยเป็นผู้ที่เชื่อฟังตั้งอยู่ในคำสั่งสอนไม่ขัดข้อง ทั้งเป็นผู้หาโอกาสทำให้ท่านเป็นผู้มีจิตใจเป็นผู้เจริญคุณธรรม หาทางนำท่านผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธา ผู้ไม่มีศีลให้มีศีล ผู้ไม่มีจาคะการบริจาคให้มีจาคะการบริจาค ผู้ไม่มีปัญญาให้มีปัญญา ดังพระสารีบุตรเถระเจ้าแนะนำมารดาผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิให้เป็นสัมมาทิฏฐิ นับว่าเป็นปฏิบัติบูชาเป็นส่วนแห่งการอุปถากอย่างสูง ลูกบางคนเลี้ยงมารดาบิดาเพราะเห็นแก่ทรัพย์สมบัติไม่คำนึงถึงพระคุณเป็นส่วนใหญ่ การทำเช่นนั้นไม่ชื่อว่าเป็นการสนองพระคุณท่าน อันเป็นส่วนกตัญญูกตเวทีเลย หากมารดาบิดาไม่มีทรัพย์สมบัติแล้วลูกก็คงไม่เลี้ยงดูนำพาปล่อยให้เป็นอยู่ตามยถากรรม ลูกเช่นว่านี้เป็นลูกอกตัญญูไม่รู้จักคุณ เพราะเหตุนั้น การเลี้ยงดูท่านจึงเป็นหลักอันสำคัญที่ลูกผู้กตัญญูกตเวทีจะพึงทำเพราะเป็นเหตุนำมงคล คือความเจริญ มาให้